ใครก็ตามที่มีอาชีพ มีงานทำมีรายได้จากงานที่ทำอย่างไรเสียคุณก็มีโอกาสที่จะกู้เงินได้อยู่แล้ว และสำหรับเงินหลักหมื่น ดูเหมือนจะกู้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายนัก แม้ว่างานทำก็มี แม้ว่าทำงานแล้วมีรายได้ แต่ว่าปัจจัยอื่นล่ะ ที่จะทำให้คุณกู้เงินได้ง่ายแบบไหนกัน แน่นอนว่า ในที่นี้ไม่ค้ำประกันจริงๆ เงื่อนไขอาจจะฟังง่ายจริง แต่บอกก่อนว่าไม่มีอะไรง่าย แต่ก็ใช่ว่าจะยากเสมอไป นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อวันนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่เป็นพนักงานประจำ และก็พ่อค้าแม่ค้าหรือแม้แต่เกษตรกร ซึ่งเชื่อว่าอาชีพอิสระเหล่านี้ ตามปกติก็เข้าถึงสินเชื่อได้ยากอยู่แล้ว เพราะว่ามีรายได้ที่ไม่มั่นคงเหมือนกับพนักงานประจำ และในวันนี้เองก็โอกาสมาถึงกับทุกคนแล้ว กับสองสินเชื่อจากเฮงลิสซิ่ง ที่ไม่จำเป็นต้องมีรถเสมอไป เดี๋ยวนี้ลิสซิ่งก็ไม่เหมือนลิสซิ่งอย่างแต่ก่อนแล้ว ฟังก่อนคุณจะเข้าใจแล้วคุณก็ จะหาทางเข้าช่องเนี่ยไปกู้เงินได้อย่างถูกต้อง พร้อมกับสมหวังอีกด้วย มาดูกันที่สินเชื่อตัวแรก เป็นสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำ แล้วก็มีชื่อว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้ แค่คุณมีรายได้ขั้นต่ำที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน คุณก็มาสมัครได้แล้ว ซึ่งในส่วนนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน วงเงินที่ให้ที่สูงสุด หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ แต่ก็ให้ได้ไม่เกินคนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท การชำระคืนก็จ่ายคืนเป็นรายเดือน คือจ่ายได้สบายๆ แต่ก็เลือกไม่ได้นะว่าจะผ่อนได้สักกี่เดือน ในจุดนี้ระยะเวลาในการผ่อนก็จะขึ้นอยู่กับวงเงินที่คุณได้รับการอนุมัติ และระยะเวลาในการผ่อน ก็อยู่ที่ สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็ สามสิบหก เดือน คือให้เวลาตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง สาม ปีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของดอกเบี้ยก็สำคัญมาก คิดให้แบบลดต้นลดดอก แต่ก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขอกู้ได้ตั้งแต่ละอ่อนไปจนถึงเฒ่าชรา หรือตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด จนถึง เจ็ดสิบ ปี อายุงาน สี่ เดือน และก็ต้องมีที่อยู่ปัจจุบัน หรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านแล้วก็ที่ทำงาน ไม่ไกลจากสาขาที่ขอกู้เกินกว่า สามสิบ กิโลเมตร เอกสารที่ใช้ บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนหนึ่งเดือนล่าสุด หรือว่าจะเป็นรายการเดินบัญชีย้อนหลังหกเดือน และจะบอกก่อนว่า สินเชื่อไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน แต่บางเคสบางกรณีก็อาจจะต้องมีการเรียกใช้คนค้ำ ซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะต้องรอฟังจากเจ้าหน้าที่สาขานั่นแหละ เป็นคนกำหนดและก็แนะนำคุณอีกทีหนึ่งและสินเชื่ออีกตัวหนึ่งก็เป็นสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัด เพราะว่าให้คุณเน้นนำเงินไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ หรือว่าหมุนเวียนในธุรกิจก็ดี อย่างพ่อค้าแม่ค้าที่คุณมีหน้าร้าน คุณเปิดร้านมาแล้วอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไป แล้วก็เกษตรกรด้วยที่คุณมีแปลงพื้นที่การเกษตร โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะได้รับเงินสูงสุดต่อคนเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาท แล้วคุณก็มาจ่ายคืนเป็นรายเดือน สูงสุดที่ให้ผ่อนได้คือ ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีด้วยกัน แต่ว่าคุณจะได้ผ่อนกี่ปีนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวงเงินที่คุณได้รับอีกทีด้วย ส่วนในเรื่องของดอกเบี้ย บอกก่อนว่ามันแพงกว่าสินเชื่อตัวแรกอย่างมาก และมันก็เป็นแบบลดต้นลดดอกก็จริง ซึ่งในส่วนนี้คิดดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ในส่วนนี้ก็ให้สมัครได้ตั้งแต่อายุละอ่อนไปจนถึงเฒ่าชราเหมือนกัน ก็คือรับได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี และก็รวมระยะเวลาในการผ่อนไปแล้ว จะต้องไม่เกินอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ส่วนการใช้เอกสารก็ทั่วๆไป บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่ายหน้าร้านค้าหรือว่ากิจการของคุณ เอกสารรายได้ที่คุณมีก็อย่างเช่น รายการเดินบัญชีย้อนหลัง เตรียมไปตั้งแต่ สาม ไปจนถึง หก เดือน เอาเป็นว่าคุณเอา หก เดือนไปเลยดีกว่า คือแน่นสุดแล้วก็ดีที่สุด รวมไปถึงเตรียมในเรื่องของทะเบียนการค้าทะเบียนการพาณิชย์ไปด้วย และที่สำคัญ คุณจะต้องอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่จะไปขอกู้เนี่ย เกิน สามสิบ กิโลเมตรด้วย แถมให้อีกนิดนึงนะ มันจะเหมือนกับสินเชื่อตัวแรกเลยคือ คุณอาจจะต้องใช้คนค้ำก็ได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย คุณรอสาขาเขาพิจารณาอีกที ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ